สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้มานำเสนอเรื่องของการแก้ไขฮวงจุ้ยในสำนักงานในห้องที่เราทำงานนะครับ ซึ่งจะเน้นไปที่พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ เหตุที่นำเรื่องนี้มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ผมไป กับอาจารย์นนท์นะครับไปตั้งศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ให้กับ ที่ โรงงานนะเป็นบริษัทเป็นโรงงานแล้วก็เป็นโกดังด้วยนะครับแถวปทุมธานี ซึ่งหลังจากที่ตั้งศาลพระภูมิให้แล้วเนี่ย ก็ได้เปิดโอกาสให้กับท่านผู้บริหาร แล้วก็พนักงานบางส่วนได้ถามคำถาม ซึ่งเราเน้นอยากจะ ให้เขา ใช้วิธีการ แก้ไขที่ถูกต้องสำหรับเรื่องของ การจัดห้องออฟฟิศสำนักงานต่างๆไม่ต้องไปเสียเงิน ในการแก้ไขฮวงจุ้ยอะไรนะครับซึ่งได้สำรวจห้องหับต่างๆห้องผู้บริหารไปทีละห้องทีละห้องแล้วก็ได้ให้อาจารย์นนท์นะครับไม่ใช่ผมนะครับผมเสริมเฉยๆอาจารย์นนท์ก็ ทำสมาธิแล้วก็แนะนำไปตามเพราะว่าอาจารย์นนท์เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องว่า ไม่ได้เรียนมาครับแต่ว่าด้วยอำนาจของสมาธิเนี่ยสามารถบอกได้ในหลายๆอย่างซึ่ง ตรงนี้ก็จะแม่นยำนะครับแม่นยำคราวนี้ ไล่ไปตามห้องผู้บริหารแล้วก็ห้องของ เจ้าหน้าที่นะครับ ในส่วนที่เราไปพบเนี่ยห้องที่สำคัญเนี่ยจะเป็นห้องของบัญชีการเงินนะครับตรงนี้เป็นห้องสำคัญเลย แล้ว ห้องนี้ก็ได้คุยกันแล้วก็พบว่า มันมี ตู้นะครับที่เป็นช่องไว้สำหรับใส่เสียบแฟ้มนะครับไปหมดตั้งแต่พื้นยันจนถึงฝ้าเลยนะครับเขาทำเป็น built-in นะครับเป็นช่อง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 แล้วก็ ช่องก็ประมาณตัวนี้นะครับแล้วคราวนี้ โต๊ะทุกตัวพนักงานทุกคนในนั้นเนี่ยหันหลังนะครับเวลานั่งทำงานก็หันหลังให้กับ ช่องเก็บเอกสารทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ ซึ่ง ช่องเนี่ยมันยังไม่ได้มีเอกสารอะไรเพราะว่าโรงงานเขากำลัง เพิ่งขนของย้ายมาจากที่เดิมนะครับแต่ว่าเรารู้แล้วว่า ตรงนั้นจะเป็นที่เก็บเอกสาร อาจารย์นนท์ก็บอกสิ่งหนึ่งบอกว่า ใครทุกคนที่นั่งหันหลังให้เนี่ยแต่จากนี้ไป จะต้องประสบปัญหาเรื่องการใช้ความคิดนะครับจะคิดมาก จะมีเรื่องให้ตึงเครียดนะครับซึ่ง เรียกว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดมันต้องคิดเยอะการที่เราหันหลังให้กับตู้เอกสารแบบนั้นเนี่ยนะครับ ก็ หลักๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือต้องใช้เป็นงานที่ต้องใช้ความคิดดังนั้น เรา ดูทิศเห็นอาจารย์นนท์ก็จับยามสามตาอะไรแล้วก็ดูทิศดูทาง หันไปตรงนั้นก็ทิศตะวันตกไม่ได้หันไปตรงนี้ก็เจอห้องน้ำ โอ้ไม่ได้ แก้ยากนะครับ หันออกมาตรงประตูหันหลังให้ประตูก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า หันก้นออกมาอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะนะครับมันไม่รับแขกแล้วก็หัน ข้างบ้างอาจารย์นนท์บอกว่าหันข้างก็ไม่ได้ครับเพราะว่า มันเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยหันหน้าเข้าหากันอย่างเงี้ยกับอีกแบบหนึ่งคือคนหนึ่งหันหน้าอีกคนหนึ่งหันข้างคุยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีปัญหานะครับ คราวนี้อาจารย์นนท์บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจัดเอาตามที่คุณชอบเดี๋ยวผมแก้ให้อาจารย์นนท์บอกแกก็ทำจับยามสามตาอะไรแกก็ไม่รู้นะครับคืออะไรแกทำกรรมฐานแล้วล่ะทำสมาธิ ก็ แกก็บอกว่าเอาอย่างนี้ คุณเกิดวันไหนมีพนักงานหลักๆมี3คน 3-4 คนนะครับ คุณเกิดวันไหนคุณเกิดวันไหนคุณเกิดวันไหน รวมแล้วก็มีวันเสาร์วันอังคารนะครับวันเสาร์วันอังคาร วันพุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์นนท์บอกว่า ให้ ไปหาพระพุทธรูปประจำวันเกิด ของคนวันเสาร์คนวันอังคารก็คือของพนักงานในนั้นนะครับให้นำเอาพระพุทธรูปมาแล้วก็ขึ้นหิ้งหรือขึ้น โต๊ะหมู่บูชา ตรงในออฟฟิศห้องนั้นนะครับ แล้วก็หันหน้าออกไปให้ถูกหลักก็คือจะเป็นทางทิศ เหนือก็ได้ทิศตะวันออกก็ได้แต่หันหน้าพระไปอย่างนั้นก็เรียกว่า ผมจะสรุปว่าในการที่เราจะแก้ไข ฮวงจุ้ยในออฟฟิศที่แก้ไขลำบากเนี่ย ให้ใช้ พระพุทธคุณนะครับอะไรก็ไม่เท่า อำนาจพระบารมีของพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าพระทั้งหลายเนี่ยเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นให้คุณเอาพระประจำวันเกิดเนี่ยถ้ามี2วันคนนี้เกิดวันเสาร์กับวันอังคารสมมติแล้วกันวันเสาร์กับวันอังคารก็เอามาพระประจำวันเกิดสององค์นะครับแล้วก็มาตั้ง กราบไหว้บูชาสมาทานศีลนะครับแล้วด้วยพุทธคุณเนี่ยจะทำให้ สิ่งที่เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีเนี่ยจะถูกขจัดออกไปเยอะมากนะครับดังนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเกินไป ก็แก้ไขอย่างนี้นะครับใครที่มีออฟฟิศใครที่ต้องทำงานก็ให้ใช้วิธีนำพระพุทธรูปประจำวันเกิดไป ตั้งประดิษฐานแล้วก็อย่าวางของเยอะของรกนะครับสวัสดีครับ